ทำไม
ดูแล้วอยากถอนหายใจจริงๆค่ะ
เฮ้อถอนตามด้วย
คนเป็นแม่นะ
ครับ
เจอลูกชาย
อือฮึ
มาถ่มน้ำลายใส่หน้า
อ๋อ
วันดีคืนดีเอามีดสปาร์ต้ามาขู่
ครับ
แล้วก็ทำร้ายแม่เตะเข้านี่ค่ะ
โอ้โฮ
ตรงซี่โครงเพราะอะไรลูกติดยาบ้าแล้วแม่ก็บอกเนี่ยมันตีค่อยมันตีค่อย
ครับ อืม
เดี๋ยวดูค่ะ
ตีคอยตีคอยแล้วมันก็ไปแล้ว
มันตีเจ้าวะ
กามันเตะ
มันเตะ
จ้า
โอ้ย
แจ้งแล้วโทรไปแจ้งตำรวจตำรวจเลยว่าโอ้ยจะเสียผมเฮ็ดจังไหนแล้วหมดผมออกไปก็เฮ็ดหยังมันบ่ได้มันก็หนีเก่าหมดผมซอยยังบ่ได้ว่าซั่น
แม่อยู่ไหนเนี่ย
หนูอยู่เฮียนแม่อยู่ในบ้าน
ผมอยู่บ้านเจ้าเนี่ย
โอ้ยเนี่ยมันตีค่อยที่ไม่ได้แปลว่าเบาอะค่ะคุณผู้ชมแต่มันทำฉันเนี่ยฉันคือคนเป็นแม่
ครับ
ตอนที่เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองบ้านดุงแล้วก็แอดมินเพจบ้านดุงอัปเดตเนี่ยนะคะไปหาป้าน้อย
เฮ้ย
ที่บ้านหนองลาดที่ตำบลหนองเม็กอำเภอบ้านดุงที่อุดรเนี่ยนะ
นี่วะ เบิ่งอีกอย่างดีฮะไม่มี
ป้าน้อยน่ะ หนีออกจากบ้านไปแล้วนะทีนี้ก็เลยต้องโทรหาป้าน้อยค่ะป้าน้อยน่ะสะอึกสะอื้นร้องไห้เมื่อกี้เสียงที่คุณผู้ชมได้ยินป้าน้อยคุยผ่านโทรศัพท์มานะแล้วบอกว่าโดนลูกชายเตะจนช้ำเลยแล้วพอมันเตะฉันเสร็จนะมันก็หนีออกจากบ้านไปฉันเนี่ยหนีมาอยู่ที่บ้านญาติ
มันอยู่ไสครับตอนนี้
เจ้าหน้าที่ค่ะตามไปตามจนเจอป้าน้อยแล้วตอนเจอป้าน้อยแล้วนะป้าน้อยเปิดเสื้อให้ดูจุดตรงไหนอะที่ลูกชายเตะตรงชายโครงอะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะพอเปิดเสื้อให้ดูเห็นเลยว่าตรงชายโครงน่ะมันเป็นรอย
ครับ
เขียวคล้ำไปหมดเลยคือมันม่วงมันคล้ำไปหมดแล้วอ่ะเนี่ย ทีนี้ เล่าให้ฟังด้วยบอกว่าลูกชายน่ะทำฉันเองแหละ ด้านหลังก็มีด้านหน้าก็มีเนี่ยนะเขาบอกว่าวันไหนที่ลูกฉันเมาหนักๆนะมาถุยน้ำลายใส่หน้าแล้วมันก็ด่าฉันตลอดเลยถือมีดสปาร์ต้านี่อันยาวเท่าแขนเนี่ยมาขู่แม่ว่าจะฆ่าแม่ ทีนี้ผู้นำชุมชนเนี่ยนะเห็นแบบนี้แล้วเห็นใจป้าน้อยสงสารป้าน้อยมากๆแล้วลูกชายตัวดีนะมันอยู่ไหนช่วยกันตามหาค่ะในนนท์อายุ20 ปีค่ะ
เอาบ่อยู่ โอ้บ่มีไฟเว้ย
สุดท้าย
ผู้ใดสิบริจาค
คุณผู้ชม
ไฟ
นู่นนนท์หลบอยู่ในป่าค่ะ
บริจาคยังได้พี่น้องเด้อ
ครับ
อย่าแล่น มึงอย่าแล่น
โอ้มึง นิสัยเสียขนาดนั้นตีพ่อตีแม่บักสันดาน
เกม
ใช่
แจมือมา
มึงได้มาจากไสตีพ่อตีแม่นี่
ทนไม่ไหวไง
ครับ
อย่าแล่น
ชาวบ้านเขาเลยตบป้าเป็นป้าบนึงอ่ะแล้วก็ถามว่าทำไมเตะแม่ขนาดนั้น
มึงอย่าแล่น
เออ
นนท์บอกว่าไงรู้ไหมแม่ใจร้าย
อ้าว
แม่ไม่ยอมให้ผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาเพื่อนแล้วเนี่ยแม่จะพาผมไปบำบัดยาเสพติดอีก
อ้าวนี่แม่ไม่ได้ใจร้ายนะแม่เป็นห่วง
อ้าว แม่หวังดี
ครับ
แล้วเขาบอกด้วยนะถ้าถามผมว่าผมรักแม่ไหมอ่ะลองดูสินี่ดูที่แขนผมเห็นรอยสักไหม คุณผู้ชม
รอยสักเป็นอะไรครับ
รอยสักน่ะเขาสักคำว่าแม่แล้วก็มีรูปหัวใจ
ครับ โอ
เขาก็เลยจะบอกว่านี่ไงผมรักแม่ผมสักคำว่าแม่ไว้อยู่ที่แขนผมนี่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 เอาให้ดูด้วย
้ ครับ
ใครหาว่าผมไม่รักแม่เฮ้ย
ฮักแม่
เออ
ต่อให้สักไว้ที่แขนแต่ไอพฤติกรรมนั้นน่ะ มันรักเหรอถุยน้ำลายใส่ด่าทอถือมีดสปาร์ต้าจะขู่ฆ่าเนี่ย
ครับ
ชาวบ้านก็เลยบอกว่านนนไปบำบัดเถอะ เกลี้ยกล่อมกันอยู่สักพักหนึ่งนะนนก็ถามกลับมาถ้าไปบำบัดเนี่ยมันนานไหมอะชาวบ้านเขาบอกไม่นานหรอกนนก็เลยพยักหน้ายอมเข้ารับการบำบัดและนี่จังหวะที่พาไปหาแม่ค่ะโอ้ยก้มกราบเท้าแม่นะแม่ก็ร้องไห้เสียใจบอกว่าไม่อยากให้ลูกมาเสียคนเพราะยาเสพติดเลยแม่ก็มากอดแหละแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับลูกอ่ะลูกได้เลิกยาเสพติดนะคะหลังจากนั้นแอดมินเพจบ้านดุงอัปเดตเนี่ยก็พานายนนท์ขึ้นรถไปบำบัดยาเสพติดต้องไปที่ไหนวัดถ้ำกระบอกที่สระบุรีค่ะ
ครับ ครับ